นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของตัว เครื่องบันทึกนะครับ ด้านหลังนะครับของเครื่องบันทึกนะครับ ก็จะมีพอร์ตที่เป็นตัว กล้องนะครับ ทั้งหมด 8 พอร์ตนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ครบเลยนะครับ แล้วก็ มีพอร์ตที่เป็น VGA นะครับสำหรับท่านที่ใช้คอม นะครับ ต่อคอมเข้า หรือว่าจะใช้ HDMI ก็ได้นะครับ มี 2 พอร์ตให้เลือกเอา
ครับ
นะครับ แล้วก็ข้างล่างเป็น Audio นะครับ พอร์ตเสียงนะครับ แต่มันจะมีสาย ที่เป็น
สายเสียง
สายเสียงด้วยนะครับ
ครับผม แต่ตัวนี้คือไมค์ก็ต้องไปดู
เอาเสียงเป็นเฉพาะกิจดีกว่า เพราะกล้องส่วนใหญ่คงจะต่อเสียงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ ถ้าใครสนใจที่จะใช้เสียงก็เดี๋ยว จะบอกอีกทีว่าต้องใช้เสียงต่อ
ครับผมใช่ แต่ตัวนี้จะเป็นข้างหลังมันจะเป็นตัวเก่าอยู่ถ้าเป็นตัวใหม่ตอนนี้จะเป็น S Type
ข้างหลังจะเป็น S-Type นะครับ
เกลียว
ตัวนี้จะเป็น
นะครับ ครับผมก็ใช้อยู่ใช่ไหมพี่ ถ้าตัวใหม่เป็นเกลียวเนาะ ครับ ครับ เหรอชัดไหมพี่ ครับผม อ๋อ ครับ
ครับ
ไกลครับ
ใช่จริงๆปัญหากล้องจะเจอเยอะเรื่องแจ็ค BNC นะครับ
ครับ
หลายท่านจะเจอมากเลยครับเพราะว่าแจ็ค BNC เสียบไปสักพักหนึ่งนะครับจะมีปัญหาใช่ไหมปีบอาจจะมีเสียงร้องเป็นปัญหาที่แจ็คเยอะมากนะครับ
ไม่มี
คำถามก็เลยถามว่าเอาแจ็ค BNC มาคั่นกับ F-Type ทำไมใช่ไหมครับ ใช่ไหม กล้องส่วนใหญ่เป็น BNC ไหมครับ
ใช่
โอ้แทบจะ 100% นะครับมีเฉพาะของ PSI นะครับวันนี้จะทำเป็นแจ็ค F-Type นะครับ
F-Type นะครับ เป็นสูตร F-Type
เป็นสูตร F-Type แล้ว
ครับผม วันนี้ออกแบบมาให้สำหรับช่างจานดาวเทียมโดยตรงครับผม
ไม่ต้องไปซื้อ BNC เพิ่มนะครับ
ง่าย ครับผม
หมุนใส่ได้เลยนะครับ
อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับผมลองซื้อไปลองดูนะครับ
ซื้อไปลองแจ็คใช่ไหม
ครับ ไปลองใช้ดูครับผม OCS นะครับ
ลองแจ็ค ไม่กี่บาทลงในตลาด นะครับ
นะครับ
พอร์ตต่อมานะครับเดี๋ยวเงียบเสียงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวใครสงสัยนะครับยกมือถามเงียบเสียงนิดนึงเดี๋ยวเพื่อนข้างๆไม่ได้ยินนะครับ
ครับผม
ฝั่งต่อมานะครับจะเป็นพอร์ตแลนนะครับพอร์ตแลนเวลาดูออนไลน์ต้องเสียบไหมครับ
ครับ
เสียบเนาะอันนี้รู้อยู่แล้วข้างล่างก็จะเป็นพอร์ต USB นะครับ2พอร์ตแล้วก็สวิตช์ปิดเปิดนะครับ
ครับ
ต่อมานะครับนี่สายเสียง
นี่คือพอร์ตเสียง
มันเป็นยังไงครับสายเสียง
นะครับ ครับผมเสียงเนี่ยนะครับตัวนี้ติดตั้งสมมติว่าท่านที่สนใจนะครับผมสามารถที่จะสั่งไปได้มันจะมีเสียงทั้งหมด8ตัวแล้วก็มีภาพ อันนี้สี่เหลี่ยมคือเสียงภาพนะครับผมในกรณีที่เราจะไปจับตามกล้องที่8ตัวต้องเดินสายไปที่จุดนั้นๆนะครับเพื่อที่จะฟังเสียง
ใช่
นะครับ
บางท่านถามมาว่าเดินยังไงเรามีเฉพาะอุปกรณ์นี้ต่อให้นะครับส่วนไมค์เนี่ยหาซื้อตามท้องตลาดจะมีตัวนี้จะเป็น
ครับ ไมค์มีเยอะครับผม
ใช่ตัวนี้จะเป็น8 in 1 out นะครับสายเสียบนะครับ
ครับผม
ซื้อ OCS ไปต้องทำอะไรบ้างนะครับซื้อไปแล้วทำอะไรบ้างซื้อไปแล้วจ่ายตังค์ก่อน
<laughs> จ่ายตังค์ก่อนใช่ไหม
นะครับไปต่อนะครับ ตัวนี้นะครับข้างในก็จะมี
ได้เลย มีฮาร์ดดิสก์นะครับผมเครื่องที่ซื้อไปให้นะครับผมจะมีฮาร์ดดิสก์ไปในตัวอยู่แล้วนะครับครับผม
อ๋อตัวนี้ยังไม่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเรื่องที่เรา
ครับผม ของรับประกัน
ต้องรับประกันให้กับลูกค้านะครับว่าเราได้ฮาร์ดดิสก์ที่เต็มจริงๆเต็มความจำจริงๆเพราะว่าต้องยอมรับนะครับฮาร์ดดิสก์ตามท้องตลาดที่เป็นระบบกล้องเนี่ยบางตัวไม่พอ
ครับผม
ครับนี่1 เทราไบต์ครับ
1 เทราไบต์ครับผม
ตัวนี้เราจะ built-in เข้าไปข้างในให้เลยนะครับโดยตัวนี้เป็นแบบ
ครับ
surveillance ซึ่งจะบันทึกการทำงาน
ครับ
24 ชั่วโมง
ใช่ครับ
นะครับบางคนเพิ่งไปทำกล้องซื้อฮาร์ดดิสก์เองให้ลูกค้าไปซื้อฮาร์ดดิสก์เอง
ครับ
เคยเจอนะครับ
เดี๋ยวจะมีปัญหานะครับ
ใช่รู้สึกผมเจออยู่ไซโยกมั้ง ลูกค้าไปซื้อฮาร์ดดิสก์มาเองนะครับเป็นแบบถูกๆอ่ะ500
ครับ
กิกแต่เวลาพอมันเกิดเหตุอะไรขึ้นปุ๊บ
มีปัญหา
ฮาร์ดดิสก์มันจะมีช่วงที่เป็น sleep
ครับ
ดันไปเจอช่วง sleep ปุ๊บบันทึกภาพได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเอาตัวที่เป็นเกรดดีหน่อยนะครับเป็นตัว surveillance นะครับตัวนี้จะทำงาน 24 ชั่วโมง
ครับ
นะครับ ตัวนี้ฮาร์ดดิสก์ความจุนะครับ1เทราไบต์นะครับหรือ 1,000 จิกนะครับ
ครับ
built-in ข้างในให้เลย
ตัวนี้ห้ามแกะห้ามถอดนะครับผมถ้าแกะถอดปุ๊บหมดประกันทันทีนะครับ
นี่ข้อต่อมานะครับ
นี่นะครับผม
พอซื้อไปมันจะมีวอยประกันแปะให้เลยนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วห้ามถอดนะครับห้ามถอดตัวนี้เลยไม่งั้นถือว่าหมดประกันทันที
ครับ
ครับ
แต่ถ้าในกรณีเครื่องที่เสียฮาร์ดดิสก์มีปัญหาเปลี่ยนเคลมได้เลยครับผม เดี๋ยวเคลมตัวใหม่ให้
ใช่ ส่งที่สาขานะครับที่ดูแลอยู่
ครับผม ครับ ห้ามแกะครับผมถ้าแกะนี่คือหมดประกันทันที นะครับ
สินค้าทุกตัวนะครับ
รับประกัน2ปีนะครับ
2 ปีนะครับทั้งกล้องทั้ง robot นะครับ2 ปี
ตัวไหนเสียปุ๊บนะครับผมถ้าสมมติว่าพี่ออกจากศูนย์นะสมมติว่าออกจากสาย5 robot มีปัญหานะครับผม OCS มีปัญหานะครับผมพี่เอามาเปลี่ยนเคลมได้นะครับผม เปลี่ยนตัวใหม่ไปให้นะครับ ยกเว้นพี่ไปรื้อไปแกะไปอะไรนั้นคือไม่ได้เปลี่ยนให้เพราะว่านั้นพี่ต้องส่งซ่อมให้นะครับ
ใช่ครับ
รับประกัน2ปีเต็มนะครับ
ใช่
ทุกตัวเลยนะครับ ครับผม ถ้ามีปัญหาเปลี่ยนให้เลยครับห้ามแกะครับผม นะครับ
การบันทึกอย่างนี้นะครับตัวกล้องเนี่ยมันจะมีค่าโรงงานอยู่คือเราตั้งค่าโรงงานไว้ที่ motion detection หรือตั้งค่าแบบมีการเคลื่อนไหวถึงจะบันทึกนะครับ
ครับ
ทีเนี้ย คือมันอยู่ที่กล้องครับถ้ามุมกล้องไปจุดที่เคลื่อนไหวเยอะมันก็จะบันทึกเยอะแต่โดยประมาณแล้วเนี่ย8ตัวรู้สึกผมลอง
อ่า
น่าจะได้ประมาณสักเกือบเดือนนะ มันอยู่ที่การตั้งกล้องครับต้องเข้าใจก่อนนะว่าการตั้งแบบ motion เนี่ยมันจะตั้งกล้องจะบันทึกเฉพาะมีการเคลื่อนไหวเท่านั้น
เคลื่อนไหว
บันทึกตลอดใช่ไหมครับ
ไม่บันทึก
กล้อง 8เคยลองอยู่ประมาณ
7วัน ถ้าเราบันทึกตลอดเลยครับเพราะบันทึกตลอดครับผมสมมติว่าเราไปติดตั้งนะครับผมหน้าบ้านเรามันมีถนน นะครับผม
แต่ผมได้ประมาณเกือบ15 วันประมาณครึ่งเดือนน่าจะได้ที่ผมลองดู
ครับ ก็ประมาณ15วัน
ได้ครับลองดูแล้ว
ครับผม
นะครับตัวนี้รับประกัน2 ปีนะครับ
ครับ
เมนูหลักที่ควรรู้นะครับ คร่าวๆก่อนนะครับ การลงทะเบียน
ครับผม
นะครับ การลงทะเบียนใช้งานเนี่ยก็คือการให้ลูกค้า user นะครับหรือว่าผู้ใช้เนี่ย
ครับ
ข้อมูลส่วนตัวเข้าไปที่ตัวเครื่องบันทึกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีระบบที่เป็นการรับประกันด้วยนะครับ
ใช่ครับ
กับลูกค้าด้วยนะครับ เบื้องต้นนะครับพอเปิดเครื่องมาอันนี้ผมจะไปไวนิดนึงนะครับเผื่อท่านใดที่ซื้อไปแล้ว บางทีมัน ข้อมูลมันเยอะนะครับให้ดูคร่าวๆผ่านไปก่อน
ครับ ครับผม
การลงทะเบียนใช้งานถามว่าจำเป็นไหมจำเป็นมากครับเพราะว่าเป็นประตูด่านแรกเลยที่
ครับ
ต้องเซตค่าของกล้องนะครับ เปิดเครื่องมานะครับ ก็จะเจอตัวนี้นะครับ
3ตัวนี้นะครับผมสแกน QR code นะครับ
ครั้งแรกเลย
มี iPhone Android นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมสแกน HID นะครับ ในกรณีที่เราลงทะเบียนนะครับ
ครับ ก็จะเจอรูปอย่างนี้ แต่ว่าตอนนี้เดินสายให้เสร็จก่อนนะ
ใช่
มันจะไม่เป็นอย่างนี้ มันจะเป็นจอดำ เดินสายให้เสร็จก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็ ตรงนี้นะครับจะเขียนคำว่าถัดไปนะครับ ให้เราติ๊กคำว่าถัดไปนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วก็กรอกข้อมูลนะครับ กรอกข้อมูลตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ ที่อยู่นะครับเขต
ครับ
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์
ช่าง ครับผม
รวมทั้งช่างด้วยครับ เขาจะได้ตามตัวถูก
อย่าลืมนะครับผมข้างล่างนี่คือตัวเราสำคัญมากครับผม
ข้างล่างก็เป็นช่างนะครับ
ครับ ครับ
เป็นช่างแล้วก็เบอร์โทรช่างนะครับ
ครับ
แล้วก็ถัดไปอีกทีหนึ่งนะครับ
ตัวนี้นะครับผม
ตัวนี้คืออะไรครับ
ข้างบนนี้จะเป็นการเปลี่ยนชื่อของผู้ใช้นะครับผมแต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนก็คือใส่แอดมินได้นะครับผมหรือคือข้างล่างนี้ก็จะเป็นรหัสผ่าน ในกรณีที่เราใส่รหัสไม่ให้เหมือนกับพี่คนนั้นว่า เดี๋ยวคนจะดูหรืออะไรเราสามารถที่จะล็อกรหัสเองได้นะครับผมคือสมมติว่าพี่ออกจากบ้านเขาไปเสร็จปุ๊บเขาเปลี่ยนรหัสเราก็ไม่สามารถที่จะดูได้แล้วนะครับผมระบบจะปิดทั้งหมดนะครับผมนี่คือกล้องวงจรปิดจริงๆนะครับ
ครับ ใช่ เพราะระบบนี้นะครับที่ว่าป้องกันข้อมูลของลูกค้านั่นแหละที่บอกไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะครับ
ครับผม
ตัวนี้จะป้องกันไม่ให้ใครสามารถดูกล้องเราได้ เพราะเราต้องไปเปลี่ยนค่าตรงข้างบนจะเป็นแอดมินนะครับ
ครับผม
ส่วนข้างล่างก็จะเป็นรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่าน ซึ่งลูกค้าที่อยู่ในบ้านสามารถกรอกข้อมูลเองได้เลย
ครับผม
นะครับ แล้วก็ใครก็เข้าดูไม่ได้ ถ้าไม่รู้รหัสผ่านตรงนี้นะครับ
ครับ หลังจากนั้นพี่ติดตั้งสมมติว่าพี่ติดตั้งไป7วันเสร็จปุ๊บทาง call center
ครับ
นะครับผมจะทำงานทันทีคือโทรมาหาพี่โทรมาหาช่างหรือว่าโทรไปหาเจ้าของบ้านที่ติดกล้องตัวนี้เขาจะให้ทางลูกค้าเปลี่ยนรหัสผ่านเพื่อที่จะบล็อกหรือว่าลงทะเบียนนะครับผมแต่ในกรณีที่เราไม่ลงผ่านทั้งหมดเลยปุ๊บ7วันเครื่องจะตัดดูได้นะครับผมแต่ไม่สามารถดูออนไลน์ได้ครับผมนะครับ
นะครับ ตัวนี้ข้ามไปปึ๊บนะครับ แล้วก็ถัดไป
ฮะถ้าเรามันดูไม่ได้ครับพี่ต้องโทรไปที่ call center ครับผมเดี๋ยวเขาจะแก้ไขให้นะครับ
1247ครับ
ครับผม1247ครับผมจำเลยเมื่อเช้าเนี่ย
1247 นะ
ผมจำไม่ได้เมื่อเช้าครับผม
ครับ
ครับ
ไม่1247นะครับ
คือถ้าสมมติเราลืมนะครับพี่เปิดไปออนไลน์แต่เราลืมลงทะเบียนนะครับเครื่องมันจะตัดพอมันตัดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเขาจะ reset ไปที่เซิร์ฟเวอร์ให้ครับผมครับ
ใช่ นะครับ เสร็จแล้วก็สมบูรณ์ก็เป็นการลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้านี้ก็จะดูออนไลน์ได้ปกติ
ครับ
อันนี้คือกรณีเมื่อกี้ก็คือเป็นการออนไลน์จากตัวกล้องนะครับ แต่โทรศัพท์ยังไม่ได้ add เข้าไป เพราะว่าทำให้ตัวเครื่องบันทึกรู้จักเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับ
ครับผม